สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครอยากจะครอบครองหัวใจคุณสุดๆเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน Timeless ไม่จำกัดช่วงเวลา แล้วก็เป็น random ของเพื่อนชาวราศีพิจิกของเราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานตรงกันเปิดมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานจากไพ่ Nymph Magician นะคะ ไพ่เสี่ยงทายลักษณะภายนอกเด้อ3ใบนะคะ อายุเท่ากันนะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะอายุเท่ากันก็ได้ คิ้วหนา แบบหนังจีน หรืออายุอ่อนกว่าก็ได้ เท่ากันหรืออ่อนกว่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็ได้ เรามาดูที่พลังงานไพ่ทาโร่ตัวตนของคนคนนี้ จะเป็นอย่างไร พระราชินีถือดาบ คนคนนี้จะเป็นคนธาตุลมนะคะ ราศีกุมราศีเมถุนหรือว่าราศีตุลก็ได้ เป็นคนที่ดูปากร้ายแต่ใจดีนะ เป็นคนที่ จริงๆเป็นคนขี้เหงาแหละอยู่พอสมควรนะคะ อัศวินถือดาบ เป็นคนมุทะลุนะ เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรแหละ เหมือนชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ The Chariot อัศวินถือดาบ แล้วก็ พระราชินีถือดาบ มีแนวโน้มที่จะทำงานที่เกี่ยวกับทหารตำรวจนะคะ หรืออะไรที่มันต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย หรือว่าการเดินทางก็ได้นะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดบอกว่าไม่ก็คือไม่ ทำก็คือทำ ไม่ชอบใครบังคับ ใครก็บังคับเขาไม่ได้นะคะ สามดาบ ดาบเยอะนะ คนคนนี้ มีอดีตความหลังที่ไม่ค่อยดี ชีวิตไม่ค่อยดี ไม่ค่อยราบรื่น โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจนะคะ ชีวิตเรื่องของหัวใจอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Wheel of Fortune เรื่องของหัวใจไม่ค่อยดี แต่เรื่องฐานะโอเคนะคะ เป็นคนที่ฐานะโอเค แล้วเขาก็หวังแหละว่า โชคชะตาเรื่องความรักของเขาเนี่ย มันน่าจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าสองถ้วย สองถ้วย สองถ้วยขึ้นมาเหมือนเขาได้พบแล้วกำลังจะดิวหรืออยากจะดิวกับใครสักคนเขาตกหลุมรักใครสักคนอยู่แหละตอนนี้ นะ แต่ไม่รู้ว่าด้วยลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยเขาจะกล้าเข้าไปไหม สามถ้วย สามถ้วยเหมือนเขาจะ เข้าไปดิวแบบเป็นเพื่อนนะ เข้าไปดิวแบบเป็นเพื่อน The Hierophant เข้าไปดิวแบบเป็นเพื่อนแบบนิ่งๆแบบให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมนะคะคือดูท่าทีก่อนนะ ดูท่าทีก่อน The World คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะเป็นคนที่ดูหน้าตาดีเป็นคนที่ดูสุภาพแต่เวลาพูดนี่คนละเรื่องเลยนะ ลักษณะบุคลิกภายนอกนี่คือดูสุภาพดูเรียบร้อยดูสุขุมนุ่มลึกแต่เวลาพูดนี่ คือบาดลึกกินใจนะคะ คำพูดบาดลึกกินใจไม่ค่อยเข้าหูคน อัศวินถือไม้เท้า ชีวิตมีการเดินทางบ่อยชีวิตน่าจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางจริงๆแหละนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วย เหมือนเขาแบกรับความรู้สึกอะไรอยู่เหมือนเขาอยากจะให้โอกาสตัวเขาเอง เหมือนอยากจะให้โอกาสตัวเขาเองอะแต่ยังไม่กล้าเริ่ม สามไม้เท้า มีการแอบส่อง <laughs> มีการแอบส่องแอบมองนะคะอาจจะเป็นเพื่อนๆชาวราศีพิจิกของเรานี่แหละนะ เหมือนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเข้าหายังไงนั่นแหละมาดูพลังงานความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอก ดูนิ่งๆนะคนคนนี้ The Hierophant The Hierophant เขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่งๆอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่งๆใส่เขา พระราชินีถือดาบ แล้วคุณก็มีกำแพงใส่คือเหมือนกับว่าเป็นคนลักษณะ คล้ายๆกัน เหมือนลักษณะคล้ายๆกัน6ดาบแล้วบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณหนีเขาด้วย ตั้งกำแพงใส่เขาแล้วก็หนีด้วยนิ่งๆใส่เขาด้วยนะคะ นอกจากนี้เขารู้ดีว่ามีคู่แข่งเยอะ มีคู่แข่งเยอะพอสมควร The High Priestess เขาน่าจะต้องอยู่แค่ในมุมมืดอ่ะเขาก็ชอบคุณแหละแต่เขาอาจจะต้องอยู่ในมุมมืดลับๆอ่ะ ห้าเหรียญ เพราะเขา น่าจะยังไม่กล้าพอนะเพราะว่าสามดาบเขายังเคยเจ็บเรื่องความรักความรู้สึกอยู่ยังไม่ได้หายจากตรงนั้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีความกลัวอยู่ในใจลึกๆ มีความกลัว จริงๆ The Moon มีความกลัวมีความกังวล มีความไม่กล้ามี10ไม้เท้า ได้แต่แบกรับความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็4ดาบ ได้แต่แบกรับความรู้สึกเอาไว้ด้วยความกังวลด้วยความไม่กล้าเพราะว่าคุณตั้งดาบใส่เขาตั้งท่าหนีเขาแถมยังมีคู่แข่งเยอะได้แต่อยู่นอนนิ่งๆนะคะได้แต่ ดูนะได้แต่ดูอ่ะได้แต่แอบมองคุณอยู่ไกลๆอ่ะจ้ะ ใบสุดท้าย อัศวินถือถ้วย ได้แต่แอบมองแอบดูอยู่ไกล ไม่กล้าเข้าไป ต้อง รักษาระยะห่างต้องรักษาใจตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวราศีพิจิกคุณอาจจะเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณนี่แหละนะ วนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณนะคะแต่เขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาเขาไม่รู้จะเข้าใกล้ยังไงนะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆชาวราศีพิจิกของเรากับเขาคนนั้นก็ได้แล้วก็การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง nymph magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ